เอาที่ไหนมาจ่าย เตือนสติเลยนะคะซิสทั้งหลายนะคะ เวลาที่เราเจอเคสแบบนี้ที่เขามาชวนลงทุนชวนอุ้ยโปรเจกต์นี้มันเลิศเลอแน่นอนเจอดอกเบี้ย 2% 4% ทั้งหลายเนี่ยตั้งสติค่ะ ไม่อยากจะซ้ำเติมนะคะไอ้บอกว่าที่มันลงทุนแบบนี้ดอยแน่นอน เพราะฉะนั้นไอ้คนที่โดนหลอกเงินมาลงทุนแบบนี้คือไม่อยากจะซ้ำเติมคือเชื่อไปได้ไง เพราะฉะนั้นแล้วในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีดีลต่างๆ มากมายค่ะ ที่มันเรียกว่า too good to be true คือเกินจริงแล้วก็ขายฝัน นี่แหละคือสาเหตุที่คนโดนหลอกลงทุนเยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยใครจะลงทุนอะไรเนี่ยต้องดูให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าหลงเชื่อคำพูด ดูที่มาที่ไปของเงิน แล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเลขได้จริง สมมุติเขาบอกว่าทำธุรกิจอะไร คุณต้องไปเยือนหน้าร้านเขา คุณต้องไปดู cash flow เขาคุณต้องเอาตัวเองไปจุ่มอ่ะแล้วคุณค่อยลองปล่อยกู้ แล้วปล่อยกู้ที่ดีนะ ต้องมีหลักประกันด้วย เพราะไม่งั้นทุกอย่างเป็นแพ่งหมด เวลาเป็นแพ่งนะ จะมานั่งฟ้องให้ขึ้นศาลไป ตัวคนยืมเงินบอกว่าไม่มี ถ้ามันไม่มีจริงๆแล้วมันผ่องถ่ายทรัพย์ไปหมดแล้วอะหนี้ของคุณตรงนั้นน่ะก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครปล่อยกู้เนี่ยต้องดูให้ดี ศึกษาเรื่องนี้ให้ดีก่อนลงทุน แล้วก็ระวังเรื่องของอะไรที่มันดีเกินจริงคำที่บอกว่าบริหารธุรกิจอะไม่เป็นอะมันไม่มีหรอกมันมีแต่คนโลภพอท้ายที่สุดอะคุณอะก็แค่แบบทำเกินตัวหรือว่าทำทุกอย่างแล้วแบบไม่มีแผนสำรอง แล้วทุกอย่างเนี่ยก็คือคิดว่าจะต้องแบบขายได้เท่านั้นขายได้เท่านี้ชีวิตของการแข่งขันชีวิตของโลกธุรกิจอะมันอยู่บนความเสี่ยงอยู่บนความไม่แน่นอน คุณต้องคิดแล้วค่ะว่าวันนี้คุณขายของไป เงินที่คุณขายอ่ะมันได้เป็น cash หรือมันได้เป็นเครดิต แล้วถ้าเป็นเครดิตมีหนี้เสียเท่าไหร่ คุณต้องพูดเนี่ยต้อง projection ทั้งหมด คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่นะ ถ้าไม่รู้เรื่องเงินนะ อย่าทำธุรกิจค่ะ เพราะว่าอันนั้นทำไปอ่ะเจ๊งแน่นอน มันค่อนไปที่จะเรียกว่าโลภหรือว่าฉ้อโกงเลยด้วยซ้ำอันนี้ก็ต้องดูให้ดีค่ะ เพราะว่ามันมีเส้นบางๆที่มันกั้นอยู่เราไม่รู้นะว่าข้อเท็จจริงคืออะไร โลกของการลงทุนมันไม่ง่าย เพราะฉะนั้นแล้วจะผิดพลาดหรือจะจงใจเราไม่มีความรู้ข้อเท็จจริงต่างๆค่ะ สุดท้ายแล้วถ้าจะเป็นนักลงทุนควรมีความรู้แล้วก็มีสติในการลงทุน